สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ นักบุญยืนยันเวสการ์ดย้ายไปเลสเตอร์แล้ว กองหลังรายนี้จะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งที่ สี่ ของทีมในช่วงซัมเมอร์ ราล์ฟ ฮัสเซนฮุสเซนผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันยืนยันว่ายานิกเวสการ์ดกองหลังของทีมจะกลายเป็นนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้แน่นอน ทีมจิ้งจอกสยามตามหาการเสริมแนวรับรายใหม่ตั้งแต่เวดดี้โฟฟาน่าได้รับบาดเจ็บสาหัสในเกมปรีซีซั่นกับบียาร์เรอัล จากการที่จอห์นนี่อีแวนกองหลังเพื่อนร่วมทีมคาดว่าจะต้องพักยาวจนถึงช่วงเบรกทีมชาติด้วยการบาดเจ็บที่เท้าทำให้เลสเตอร์ซิตี้เหลือตัวเลือกในแนวรับค่อนข้างจำกัด ดานิเอลอามาตี้เล่นเคียงข้างชอกลาโซยุนชูในแผงแบ็กโฟร์ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเลสเตอร์ซิตี้อาจมีกองหลังคนใหม่ทันเวลาสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกกับวูฟแฮมป์ตันในวันเสาร์นี้ เซาท์แฮมป์ตันกำลังเจรจากับกองหลังอย่างยานิกเวสการ์ดโดยมีรายงานเมื่อวันพุธว่าทั้งสองสโมสรได้ตกลงข้อเสนอค่าตัวกันแล้วซึ่งตอนนี้ได้รับการยืนยันโดยฮัสเซนฮุสเซนซึ่งได้เปิดเผยว่าขณะนี้นักเตะกำลังเข้ารับการตรวจร่างกายที่ King Power Stadium ก่อนการเซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เขากำลังพักฟื้นตัวอยู่และจากนั้นข้อตกลงก็เสร็จสิ้นเขาจะย้ายไปที่เลสเตอร์และจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะหานักเตะมาแทนที่เขาฮัสเซนฮุสเซนกล่าวผ่านแฮมเชียร์ไรท์ เราได้ทำทีมให้มันใหญ่ขึ้นด้วยผู้เล่นที่มีอนาคตที่สโมสรแห่งนี้เขากล่าวเสริมยังมีตำแหน่งให้เสริมอีกหนึ่งตำแหน่งเพราะเราเสียยันนิกออกไปจากทีม มีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้จะจ่ายค่าธรรมเนียมราวๆสิบห้าล้านปอนด์ให้กับทีมนักบุญสำหรับแข้งทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ซึ่งจะกลับไปร่วมงานกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างแรนเบอร์ทานและเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างแคปเปอร์ชไมเคิลที่เลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวกับกองหลังรายนี้โดยเลสเตอร์แสดงความสนใจก่อนหน้านี้ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ แต่พวกเขากลับทำข้อตกลงยืมตัวไรอันเบนเน็ตแทน ดูเหมือนว่าตอนนี้เวสการ์ดจะมาถึง King Power Stadium เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมายืนยันของทีมเซาท์แฮมป์ตันที่นักเตะของพวกเขาได้เดินทางมายังทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราแล้วโดยพร้อมที่จะทำการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไป จิ้งจอกเต็งคว้าสามแข้งผีแดงร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้มีเวลาถึงสิ้นเดือนนี้เพื่อทำการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ให้เสร็จสิ้น เลสเตอร์ได้จ่ายค่าตัวนักเตะใหม่ช่วงฤดูร้อนของพวกเขาเป็นเงินประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้แต่ผู้จัดการทีมอย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์อาจยังไม่เสร็จสิ้นแผนงานทั้งหมดของเขาในตอนนี้ เลสเตอร์ซิตี้เริ่มเปิดตลาดซื้อขายนักเตะด้วยการปิดดีลข้อตกลง ยี่สิบสาม ล้านปอนด์สำหรับแพสซันดาก้าจากเรดบูลซาบวกก่อนเซ็นสัญญากับบูบาการีซูมาเล่ด้วยราคา สิบแปด ล้านปอนด์และไรอันเบอร์ทานจากเซาท์แฮมป์ตันแบบฟรีเอเย่นต์และพวกเขากำลังใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับยานิกเวสการ์ดกองหลังจากทีมเซนต์แมรี่ด้วยค่าตัวประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ก่อนเส้นตายวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สปอนเซอร์ของลีกอังกฤษอย่าง Sky Bet ได้ตั้งราคาว่าใครที่คิดว่าจะเซ็นสัญญากับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เต็งหนึ่ง ดานิเอล เจมส์อัตราต่อรอง หกต่อสี่ เลสเตอร์ได้รับการคาดการณ์ให้เป็นทีมตัวเต็งของสกายเบ็ดในการคว้าดานิเอล เจมส์หากดาวเตะทีมชาติเวลส์ย้ายออกจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ อนาคตของเจมส์เป็นเรื่องของการเจรจาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการมาถึงของเจดอนซานโชซึ่งเป็นเป้าหมายอย่างยาวนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนที่แล้ว การมาของนักเตะทีมชาติอังกฤษจะลดเวลาการลงเล่นของดาวเตะทีมชาติเวลส์ที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้อีก และเลสเตอร์ก็ได้รับการคาดการณ์ให้เป็นตัวเต็งที่จะให้โอกาสลงเล่นกับอดีตนักเตะสวอนซีซิตี้รายนี้ เต็งสองเจสซี่ลินการ์ดอัตราต่อรอง สี่ต่อหนึ่ง เลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวในการคว้าเจสซี่ลินการ์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกราย หากจิ้งจอกสยามสูญเสียผู้เล่นดาวเด่นของพวกเขาไป ลินการ์ดอาจพร้อมสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากการยืมตัวที่น่าประทับใจกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยฟุตบอลดอทลอนดอนได้รายงานว่าทีมจิ้งจอกสยามได้ความสนใจมิดฟิลด์ตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เข้ามาแทนที่เจมส์แมดิสันหากย้ายทีมจริง สกายเบ็ดได้วางให้ทีมจิ้งจอกสยามเป็นตัวเต็งที่จะคว้าเจสซี่ลินการ์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เต็งสามฟิลโจนอัตราต่อรอง สิบสี่ต่อหนึ่ง ฟิลโจนร้างสนามมานานกว่า หนึ่ง ปี ด้วยการบาดเจ็บที่เข่าและไม่ได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ แต่ด้วยการที่เลสเตอร์ต้องการที่จะเสริมทีมเพื่อแย่งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กภายในทีม นักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้จึงอาจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับโรเจอร์ในช่วงซัมเมอร์ กองหลังรายนี้อยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานกว่าทศวรรษ และยังคงมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม สกายเบ็ดให้อัตราต่อรองสำหรับนักเตะรายนี้อยู่ที่ สิบสี่ต่อหนึ่ง เพื่อเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมาคาดการณ์สามนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีสิทธิ์จะย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ จากบริษัทรับพนันถูกกฎหมายอย่างสกายเบ็ด ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับ